วันนี้เราก็จะมาในหัวข้อเรื่องถ้าลูกค้าสั่งเอสเปรสโซ่เย็นแล้วเราจะทำยังไงดี ในฐานะที่เราเป็นบาริสต้านะคะ เราจะทำยังไงดีกับการที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วสั่งเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ก็สวัสดีนะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมเนาะทั้งสดแล้วก็ย้อนหลังเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเมาส์มอยหัวข้อนี้กันนะคะ เราจะทำยังไงเมื่อลูกค้าแบบเดินเข้ามาแล้วสั่งเอสเปรสโซ่เย็น คือทุกคนที่เป็นบาริสต้าพื้นฐานเราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ปะว่าเอสเปรสโซ่อ่ะมันจะเป็นกาแฟช็อตเล็กๆ ที่เอาไปผสมกับกาแฟอย่างอื่น ซึ่งในสากลอ่ะมันก็จะไม่มีใช่ปะแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ย คนไทยก็จะนิยมดื่มกาแฟใส่นมหวานมัน แล้วก็มโนเรียกว่าเอสเปรสโซ่เย็น แล้วเราจะทำยังไงในฐานะที่เราเป็นบาริสต้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสำลีนะคะ วันนี้เราจะมาเมาท์มอยกันเรื่องนี้ค่ะ ก็พี่ๆก็เข้ามาชมกันแล้วเนาะงั้นเมาส์เลยแล้วกันนะคะ ก็คือว่า <laughs> ถ้าเป็นสำลีใช่ไหม เวลาที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วสั่งเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ย คือมันจะมีคนสองประเภท คนประเภทที่หนึ่งคือจะบอกว่า ไม่มี ไม่มีค่ะ เมนูนี้ไม่มี คนประเภทที่สองจะแนะนำลูกค้า ซึ่งถ้าเราเป็นคนประเภทที่หนึ่งใช่ปะแน่นอนว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราชนะลูกค้าตอนนั้น แต่สิ่งที่เราจะเสียไปก็คือลูกค้าอาจจะไม่กลับมา ลูกค้ารู้สึกเสียหน้า ลูกค้ารู้สึกแบบ อะไรเนี่ยทำไมฉันรู้สึกอึดอัดจัง ครั้งหน้าฉันไม่มาแล้วดีกว่า กับคนประเภทที่สองแนะนำลูกค้า แล้วลูกค้าก็กลับมาสำลีเป็นประเภทที่สองนะ ถ้าเกิดเจอลูกค้าสั่งเอสเปรสโซ่เย็นอะก็เล่าจากประสบการณ์เลยนะคะ ก็คือ <laughs> ลูกค้าก็เดินเข้ามาแล้วบอกน้องเอาเอสเปรสโซ่เย็น หรือบางทีก็แบบน้องเอากาแฟเย็น คือในใจเราอะเราเป็นบาริสต้าเราก็จะแบบอยากจะเป็นเหมือนหมีตัวเนี้ย อยากจะเป็นเหมือนหมีตัวนี้มาก <laughs> อยากจะตะโกนแบบนี้ ตะโกนได้นะ แต่ตะโกนได้แค่ในใจ แล้วเราจะทำยังไงต่อ เราก็จะแนะนำลูกค้าต่อ จะถามลูกค้ากลับไปก่อนว่า กาแฟที่ลูกค้าต้องการเนี่ยใช่เป็นกาแฟใส่นมหวานมันใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าตอบว่าโอเคใช่แบบนั้น อ๋อแบบนี้ร้านเราจะเรียกว่า Coffee Thai Style นะคะ จะเป็นกาแฟใส่นมหวานมันแบบที่ลูกค้าอยากดื่มเลย ลูกค้าลองเป็นตัวนี้ไหมคะ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ บอกลูกค้าว่ามันเรียกแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วลูกค้าก็จะจำ ถ้าลูกค้ากลับมาอีกครั้ง ลูกค้าก็จะแบบถามเราว่าน้องไอเมนูเมื่อวันก่อนที่ดื่มไปอ่ะมันเรียกว่าอะไรนะ ครั้งหน้าพี่จะได้กลับมาแล้วแบบเรียกชื่อถูกซื้อถูกอะไรเงี้ย คือลีเคยเจอเคสแบบนี้ เคยเจอแบบที่สั่งเอสเปรสโซ่เย็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็บอกลูกค้าไปแบบที่ร้านเรียกแบบนี้นะคะ พี่เขาก็กลับมาถามเราอะว่าเออครั้งหน้าพี่จะได้แบบบอกลูกหรือแบบมาสั่งให้ถูก ซึ่งเราก็ได้ลูกค้าเพิ่มลูกค้าก็ไม่ได้รู้สึกแบบแย่อะเออมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ใช่ปะเพราะเราเป็นคนชงอะบางทีเราเดินเข้าไปในร้านถ้าอย่างสำลีอย่างเงี้ยสำลีก็จะวันนอกวันนอกหน่อยเวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารเกาหลีเงี้ยก็จะไม่ค่อยรู้ชื่อใช่ปะ บางทีเราอาจจะแบบเผลอๆไปสั่งอะไรที่มันไม่มีในแบบสากลอะไรอย่างนี้ก็ได้สำลีก็มองในอีกมุมหนึ่งแบบนี้ แล้วทีนี้ในมุมมองของลูกค้า แล้วลูกค้าเวลาที่ไปดื่มกาแฟ specialty หรือร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยควรจะสั่งยังไงถ้าอยากแบบกินกาแฟใส่นมหวานมัน ก็ เราก็อาจจะแบบถ้าเราไม่อยากเรียกชื่อเมนูอ่ะเราก็บอกไปเลยก็ได้นะว่าแบบอยากดื่มกาแฟใส่นมหวานมันลูกทีนี้บาริสต้าเขาก็จะทำถูกแล้วเขาก็จะคีย์ในระบบของเขาว่าที่ร้านเขาเนี่ยชื่อเมนูอะไร เพราะว่าแต่ละร้านก็อาจจะเรียกกาแฟใส่นมหวานมันเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยไม่เหมือนกันก็ได้ Coffee ไทยสไตล์ Coffee สไตล์ไทยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบพลิกแพลงหน่อยๆใช่ปะ ทีนี้ ในฐานะที่เป็นบาริสต้าแล้วเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้าใจเมนูกาแฟของเรา มันอยู่ที่การสื่อสารนะสำลีมองว่าแบบเราก็บอกลูกค้าไปเลยว่าแบบกาแฟมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะเอสเปรสโซ่อย่างนี้ หรือถ้าเขามีเวลาอันนี้ถ้าในกรณีที่เขามีเวลาแบบนั่งดื่มที่ร้านแบบนั่งเมาส์มอยหน้าบาร์กับเราอะนะ แต่ถ้าลูกค้ารีบๆก็ ทำรีบทำให้เขา take away ไปอะไรเงี้ย ก็จะมีลูกค้าบางคนที่แบบมานั่ง slow bar อันนั้นน่ะแล้วก็จะเมาส์มอยได้ยาวๆใช่ปะแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ดื่มเอสเปรสโซ่ส่วนมากก็จะแบบรีบ take away ไป อันนี้ในประสบการณ์ที่สำลีเคยเจอนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เมื่อลูกค้าเข้ามาถ้าสั่งเอสเปรสโซ่เย็นก็ถามลูกค้าไปเลยว่าแบบอยากได้กาแฟใส่นมหวานมันใช่ไหมคะ ก็ฟังจากลูกค้าตอบกลับมาแล้วก็ทำให้ลูกค้า ไม่ต้องไปทำให้เขารู้สึกยังไงอะรู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึก เสียหน้าอะไรเงี้ยเราชนะก็จริงแต่เราก็จะไม่ได้ลูกค้ากลับมาเนาะ ก็ช่วงนี้นะคะโควิดก็กลับมาระบาดอีกแล้วทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะสำลีไม่อยากให้แบบล็อกดาวน์เลยค่ะมันรู้สึกเหงาๆนะถ้าจะต้องอยู่ที่ห้องอย่างเงี้ย คิดถึงลูกค้าคิดถึงบรรยากาศคาเฟ่อะเนาะ บ๊ายบายไปแล้ววันนี้มาเมาส์มอยแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะบุยบุยพบกันไลฟ์หน้าค่ะ